สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเซฟัสและที่นี่นะครับ House of Car Phuket สาขาบ้านพอนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับมารู้จักกับรถ Mazda 2 ตัวนี้นะครับ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับกับภายในว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมจะพามาทัวร์รถคันนี้เองครับ สำหรับวันนี้นะครับเซฟัสจะพาทุกท่านนะครับมายนโฉมกับรถ Mazda 2 ตัวนี้เลยนะครับรถ Mazda 2 ตัวนี้นะครับเป็นรถคันสีเทานะครับเป็นรถปี 2009 นะครับมากับเครื่องขนาด 1.5 กันเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2009 นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในรถคันนี้นะครับจะ สวยและหรูหราเพียงแค่ไหนนะครับ โอเคเปิดประตูนะครับแล้วก็สิ่งแรกที่เราพบเจอเลยนะครับจะเป็นพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับมากับ พวงมาลัยหนังหุ้มสีดำนะครับสวยมากๆกันเลยทีเดียวนะครับสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณคอนโซลหน้านะครับก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะครับเครื่องเล่นเสียงนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องปรับอุณหภูมิแอร์นะครับมาพร้อมกับเกียร์แบบ automatic นะครับแล้วก็ห้องโดยสารด้านหน้าของรถคันนี้นะครับก็จะมีเบาะนะครับเป็นเบาะ ผ้าสีดำนะครับ สวยและดูแพงมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ห้องโดยสารภายหลังด้านหลังของรถคันนี้นะครับก็ถึงจะเป็นรถเล็กนะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้างกว้างมากๆกันเลยทีเดียวนะครับนั่งได้ถึง3คนนะครับในบริเวณของเบาะด้านหลังนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ Mazda 2 สีเทานะครับมีด้วยกัน5ประตู5ที่นั่งกันเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับอยู่ที่ House of Car Phuket สาขาบ้านพรนั่นเองนะครับ นี่นะครับ รอบๆคันดูได้เลยนะครับว่าเป็นรถที่ใหม่และสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะครับก็คือช่องทางแรกนะครับเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์แอดนะครับแล้วก็ hoc.pk นะครับแล้วก็ช่องทางที่2นะครับจะเป็นในส่วนของเว็บเพจของ House of Car Phuket นะครับสามารถ search ได้เลยว่า House of Car Phuket นั่นเองนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับสามารถติดต่อเซลล์ได้โดยตรงนะครับก็คือโทรที่ 0838352429 นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ 0838352429 นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ